Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนระบบของคาวบนมือถือเครื่องหนึ่ง UgPhone จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ประหยัดขึ้น สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ต ตัวละครเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ มันจะเหมาะสำหรับคนที่กลัวแบตมือถือเสื่อม ค่าไฟแพง ค่าเน็ตแพง ราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่วันละ 10 บาท แพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ GVIP ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ว่าตัว GVIP เนี่ยการใช้งานจะดีขึ้น ลื่นขึ้น แรงขึ้น และสบายมากกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปเลยครับ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม soger วันนี้เราคุณอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo เหมือนเช่นเคย คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาตีบวกประดับกันนะครับ ประดับวันนี้จะเป็นขนดำนะครับ 3 ชิ้นขัดไฟ 1 แล้วก็ Effector นะครับบวก 5 นะ จริงๆ อยากได้ Effector ขึ้น 7 ขนดำขึ้น 7 หรือไม่ก็ขัดขึ้น 7 อะไรประมาณนี้ครับ และแน่นอนครับเราจะตีบวกครั้งที เราจะขาดสุดยอดปรมาจารย์ไล่เบาของเราไปไม่ได้ นั่นก็คืออาจารย์ลี่ลอยลาวของเรานั่นเองครับ โอ้โห สุดยอดมาก top form จัดๆคลิปก่อน คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 นะทุกคน ไล่เบาสักหน่อยแล้วกันนะครับผม ประดับเราก็ได้มาจากกิจกรรมก่อนหน้านะครับ แล้วก็ Effector บวก5นี่ก็ขายออกยากๆ อาจารย์ลี่พร้อมไหมใช่ไหมงั้นจัดเลยนะพี่ ขอคำปรึกษาสักหน่อยแล้วกัน อ่ะผมตีขึ้นบวก1รอพี่ไปละ ยังไงมันก็เนี่ยเอา 100% ไง เอาชัวร์ๆไป เพราะว่ากูเคยแตกมาแล้วครับ กูเคยแตกมาแล้วไอ้ไม่ 100% เนี่ย มันไม่น่าแตก เออ ไม่ราคาไม่ได้สูงมากแต่สำคัญคือ Effector บวก5แค่2คลิกนั่นนะรู้เรื่องเลย จะตัดสินกันที่ตรงนั้น แต่พูดถึงเนี่ยดาบซิกเนี่ยยังไม่ยอมขึ้นเลยนะ จริงๆนะ ดาบซิกยังไม่ยอมขึ้นให้กูเลยเนี่ย ตอนเนี้ย ดูดิ ไอ้เหี้ยดาบอะไรครับเนี่ย ไม่ขึ้นน่ะ เฮ้ย ทำไม <laughs> ลางมันมาแต่ไกลจังวะ พอป่ะ พอแล้วมั้ง 99 เปอร์ จารี่ กดเลยนะ ได้อยู่ อย่าลังเลสิทำไมถึงลังเล ขาดความมั่นใจนะเนี่ย ไป เอา2ครั้งพอนะ99เปอร์จุด7มันน่าจะได้อยู่มั้งน่าจะได้อยู่แล้ว มันเคยแตกกูก็เคยโดนแตกเหมือนกันเนี่ย รอบนี้แม่งไม่ใช่แค่อาจารย์คนเดียวด้วยวิชาขัดกันไหมเนี่ยอาจารย์หลายคนเนี่ย นี่100เปอร์อ๋อถ้าทำแต้มประมาณนี้ได้100เปอร์ จะมาเก็บข้อมูลอะไรตอนนี้ มา <laughs> อาจารย์ลี่แนะนำได้ดีมากครับจากเขาซื้อปกติแนะนำให้เขาตีบวกยอดเยี่ยม <laughs> โอ้ยห่างกันไปแสนกว่าแต่มาได้ชัวร์นะอาจารย์ที่เขาไปซื้อมาชิบหาย อาจารย์ลี่ว่าไงครับอาจารย์ลี่แต้ม 2,000 ว่าไงกับ85เปอร์หรือว่าเอาอีกสักคลิกดี เท้านี่เหรอ นี่มันเท้าหลบที่ผมจะตีนี่เอา เนี่ย อาจารย์ฟากมาไงครับเนี่ยอาจารย์รีบว่าไงอาจารย์ฟากเอาไปเลยไปเลย ผ่านหลุมนี้ไปความชิบหายจะมาเยือนแล้วคุณต้องทำยังไงครับ อ่ะ 2,000เลยนะ ไป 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 ขัดใช่ไหมทีเนี้ย เอาตัวไหนก่อนกดตัวไหน อนาคตหายหมดตัวทำไมถึงพูดอะไรแบบนั้นน่ะ มึงเป็นอาจารย์ยังไงวะเฮียเอาเนี่ยทีละพันทีละพันเลยเนี่ยแต้มสวยขึ้น5เลยเปล่าอาจารย์ ขึ้นเลยขึ้นเลยนี่ไงจานไปแล้ว1จานทำไงดีครับ ตี12ไหน เอ้า ไม่ไปต่อเหรอ เอ้า อาจารย์มีเพิ่มมาสวยเพื่อน ทำไมมันแปลกๆว่าอาจารย์มันยังไม่ขึ้น5เลยนะนี่แค่ขนนะมันง่ายกว่าเอฟเฟกเตอร์ไม่ใช่เหรอตามหลักสูตรอ่ะเฮ้ย อันไหน อันไหนสวย ขนหรือขัด เอาทั้งขนทั้งขัดอันไหนก็ได้ติดอยู่แล้วใช่ไหม นั่นไงจานลี่อีกแล้วจานอันไหนก็ได้เนี่ยโอ้ ยังไม่พ้นห้าเลยรอบเนี้ย อ่ะ มึงคิดว่าไงอ่ะมึงคิดว่าไงกดไปต่อไหมกูอยากกดว่ะเฮียกูหมั่นไส้แม่งกดแม่งเฮีย โอ้ เกือบไปก่อนแล้วไอ้สัตว์เนี่ย เฟกเตอร์กูกดดีไหมวะขนยังไม่รอดเลยเนี่ย ไปขนเลยเหรอฟางจัดไปน้องชาย จานลี่ขอฟังจานฟางก่อนได้ปะ จานลี่พักก่อน จานฟางว่าไงครับ ย้ำอีกที สองแตกแล้ว กดอะไร เออขนเลยเอา รูปสามมันมาแล้วใช่ไหม อันนี้ทิ้งแต้มเลยเหรอ ขนได้จานพีมขัดกับจานฟางเอาแล้วเอาไงดีวะกู เอามึงโหวตมาสิ จานลี่ว่าไงครับไฟได้ไหม ไฟได้ <laughs> ได้อย่างเดียวเลยจานลี่ไอ้สัตว์ ได้เลยใช่ไหมอ่ะ โอ้เหี้ยหินหมดด้วย โอ้โห จาลี่ เฮ้ย เนี่ย สองแตกน่ากลัวมากเอากดอันไหนอะ เท้าไม่เอาแล้วเอาสามตัวนี้แหละ ไอ้นี่เหรอดาบนี่เหรอ ดาบปะดาบใช่ไหมดาบเอา อันนี้ใช่ไหม5,000ที่มึงอยากได้ จานฟางเอ้ยจานฟางไอ้3ชิ้นนั้นยังกำไรนะเนี่ยบวก7เหลือแค่ไอ้ตัวท็อปนี่แล้วเอายังไงกับมันดีนะ <laughs> เอาแม่งเลยปะไอ้เคียนี้แตกไอ้เคียนี้แตกด้วย เนี่ยไอ้เคียนี้แตกเอาเลยปะ โอ้โห 20M ไอ้สัตว์ติดทำไมครับเนี่ย มันต้องสักหน่อยวะ มาแล้ว ขอ71 51 Effector คือจะได้กดตอนไหนวะกดตอนไอ้เฮียนี่แตกปะ Effector แพงกว่าสิเพื่อน <laughs> เอาอันไหน คลิกนึงใส่ไหน ดาบ10นี่เหรอ เออ เอา5,100เนี่ย ตีได้แล้วใช่ไหม เนี่ย 5,000ติดวะ เอาเรื่องจากว่าจานฟางมาแรงจังวะเนี่ยมึงใครเนี่ย ถึงแล้วเป้ากูเหลือแต่ Effector เนี่ยไอ้ขนน่ะเกินมาแล้วไอ้ขนน่ะตั้งไว้7เอง โอ้โห นี่ไงไอ้สัตว์ <laughs> นี่ไงไอ้สัตว์ นี่ไงไปแม่งเลยไงประเด็นน่ะ ไหลไหมวะ <laughs> มันไหลมาจังวะ5,000มา2รอบแล้วประเด็นน่ะ เออแค่นั้นแหละเฮีย มาแล้วว่ะอะไรนี่วะ54กับ47ฟางว่าไง เฮีย ต้องทำให้ได้ 5,000 ว่ะ เฮีย 75,000 กับ ตกประมาณ 160,000 150,000 160,000 อ่ะถ้าขายตอนนี้ที่จะได้เจมมาคือ 150,000 160,000 นี่อาจารย์ลี่ถ้าบอกอีกทีได้เท่านึงอย่างชอบเลย อาจารย์คนเดียวอย่างน้อยขอคลิกหนึ่งอะไรก็ได้คลิกหนึ่งอะอย่างน้อยมันได้เท่าทุนนะมันไม่เสียเยอะไง กูอยากลองกดสักคลิกหนึ่งอะ ถ้าได้อย่างน้อยได้อันนึงอะถ้ามันแตกคือหยุดเลย งั้นก็ขนขึ้นบวก10ให้ได้ เนี่ยถูก 5,000 ตอนนี้ดูจากวิธีขึ้นมันต้องขึ้นประมาณเนี้ย กระดึบกระดึบขึ้นไป เนี่ย มาซะเร็วเลย มาซะเร็วเลยนะ หินพอดีเป๊ะเลยอาจารย์ทุกท่านว่ายังไงครับ ใช่มันให้เรามา3รอบแล้วไปนะทุกคน ไปเลยเพื่อนๆบวก10คนดำบวก10 5,000มันให้เรามาแล้วอีกสักทีดีไหม <laughs> พอละไอ้สัสพอ โอ้ โหคนดำบวก10ตีขึ้น10เองครั้งแรกนะเนี่ยตีขึ้น10เนี่ยหลุม 5,000 นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกนะครับตีขนขึ้น10เองครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรกเลยโอ้ ไม่เคยตี10ติดมาเองเลยนะเนี่ย1 ถึง 10เนี่ยกูไม่เคยตีเองเลยนะ เฮียไม่น่าเชื่อว่ะ กำเนิดอาจารย์ฟางไอ้เฮียไม่น่าเชื่อโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอปิดสวยๆหน่อยแล้วกันไปละ